นี่นี่นะ เมนบ่อันเตะบ่ไหม วิเมนแต่ว่า เมนอีกคนกระโดด
มีกลวงอยู่ฮะ
นะ บอยแก้วได้นี่เมนดวงได้นี่ น่านี่นะ วิไม่เมนแต่บ่อารังมุจกขนาดนี้ นี่ ได้เห็นจ่อยดวงดวง เอ้ย บาดเนาะดวงดวง ครับครับ ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ไม่มีอะไรมาฝากเลย อร่อยไหมดวงดวง สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่รุ่งฟ้าน้องดวงใจน้องพลายดาวพระศุกร์นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้มาค่ำละค่ะแม่แม่ พี่รุ่งน้องดวงน้องดาวพระศุกร์ออกมาก่อนแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ เพิ่งทำความสะอาดโรงช้างเสร็จก็เลยตามหลังมาค่ะ หนูออกมานานแล้วค่ะแม่แม่ ออกมาเกือบชั่วโมงแล้ว อ่าพ่อล้วน <laughs> เสียงใครน่ะ เฮ้ยระวังเด้ออย่าพากันกระโดดลงนี่เด้อ ไม่ใช่ตำๆด้วยนี่ โอ้เนาะพากันลงอะไรน่ากลัวจังเลย นี่ ดวง ดูดูค่ะแม่แม่ มันชันแบบน่ากลัวมากเลยนะลูก ยืนดูน้ำกัน <laughs> ยืนดูน้ำกัน ว่าเราจะกล้าโดดลงไหม <laughs> อย่าเด้อลูกมันแบบน่ากลัวมากเลย <laughs> สวัสดีค่ะแม่จอย ระวังดินสุดหน้าเด็กแข็ง <laughs> นั่นสิคะแม่จอยโอ้น่ากลัวเนาะค่ะคุณแม่
ไม่กลัวหรอกครับ
<laughs> พอ
เมื่อวานยังกระโดดลงเลยครับ
เมื่อวานยังกระโดดลงเลยค่ะแม่จอยตรงนี้ละค่ะแม่จอยค่ะไหนตรงไหนพ่อล้วน <laughs> แม่จอยยังไม่เห็นลงดวงลงตรงไหนพ่อล้วน ไหน ลงตรงนั้นเหรอ ล่ะค่ะลงตรงนั้นเลยค่ะแม่จอย <laughs> ลงไปละค่ะแม่จอยค่ะสวัสดีค่ะแม่พรทิพย์ สวัสดีค่ะแม่แม่ เมื่อวานเมื่อวานลงแล้วค่ะแม่จอย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ร้องทำไมหายแม่ ร้องทำไมแม่อยู่ไหน มีคนหายแม่แล้วค่ะแม่แม่ เฮ้ย ไปดูคลิปแล้วค่ะพอรุ้นเสียงลงเลย ใช่ค่ะ โอ้ยร้องหาแม่แล้วค่ะ สามพี่น้อง โอ้ยเนาะไหนแม่อยู่ไหนลูก แม่อยู่ไหนครับเดินตามหาแม่แล้วค่ะ ทางนั้นเหรอครับ ดูคนหลงแม่ แม่อยู่ไหน นี่แม่อยู่ทางนี้ แม่เอา ยาดมมาไหมคะเดี๋ยวมีทำวัดเสียวแม่จะเป็นลมนะคะ ไม่ได้เอายาดมมาเลยค่ะแม่พรทิพย์ค่ะ เมื่อวานก็ดูเหมือนกันละค่ะตอนที่พอล้นไลฟ์สดตอนที่หน้าหวาดเสียวค่ะคุณแม่ ล้นเหมือนกันละค่ะแบบ <laughs> โอ้ยหวาดเสียวเหมือนกันละค่ะคุณแม่ แม่เซนอยู่นี่นะคะ เริ่มเกลี้ยงแล้วเนาะค่ะแม่แม่ กินเลยแม่แสนไม่มีใครแย่งหรอก เมื่อวานกล้าลงได้ยังไงน้องดวง สูงลึกมากเลยค่ะแม่แม่ ชันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ อ้าวแม่แก้วอย่าลงเด้อนั่น อ่าชายน้อยค่อยๆลงไปหาแม่ลูก <laughs> แม่แสนก็ไม่สนใจอะไรเลยค่ะแม่แม่ กินอย่างเดียวละค่ะ ดูดูแม่แสนก็โทนกิน ต้นไมยราบค่ะ ก็ชอบกินรากต้นไมยราบละค่ะแม่แม่ อ๋ออ้าวชายน้อยทางมีทำไมไม่ลงนั่น โอ้ ขึ้นได้ไหมครับนั่น ไหนวันไหน วันนี้เหรอพ่อล้วน <laughs> พ่อล้วนห้ามทัน <laughs> กำลังลุงกำลังจะลงละค่ะ แม่แม่พรทิพย์แม่จอยค่ะ พ่อล้วนห้ามทันละค่ะ น้องดวงนี่ห้ามไม่ฟังเลยน้องดวง นั่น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 เดี๋ยวก็พากันลงไปหาน้องอีกหรอก พอล้วนดู พี่รุ่ง อย่าอย่านะ เอา ดูดูพี่รุ่ง ไม่ไม่ต้องหงกินขนาดนั้นหรอกลูกไม่ต้องลงไปหรอก จะลงทุนอะไรขนาดนั้น มามานี่จะตกเจ็บแข้งเจ็บขาอีก สวัสดีค่ะแม่วรรณา สวัสดีค่ะพ่อล้วนแม่แม่เมื่อวานแวะมาดูเด็กๆทักทายแป๊บเดียวออเดอร์ เข้าอดดูเด็กๆเลยค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่วรรณานะคะสบายดีนะคะคุณแม่ค่ะ ไปค่ะพ่อ อันนี้
สร้างวีรกรรมเหมือนพี่ไหม
อย่าเลยลูกแม่ แม่ขอร้องละ โอ้
โอ้โห
โอ้ยลูก ไม่เอานะครับ
อะไรตัวเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่นะคะ โอ้เสียงไข่ สบายดีค่ะแม่แม่มช่วงนี้งานเยอะดูไลฟ์สด ค่ะตนตลอดค่ะค่ะขอให้มีออเดอร์ปังๆนะคะ แม่วนาค่ะ หนูชายน้อย <laughs> ขึ้นพี่รุ่ง โอ้ยโอ้ยเย็บเย็บ เอา พากันระวังด้วยลูก ชายน้อยเดี๋ยวหงายหลังใช่ค่ะคุณแม่ มันเที่ยว มายิงดวงมาเล่นกับพ่อมาเร็ว มาเล่นกับพ่อมาแล้วยิงดวง มาเล่นกับพ่อมา มานั่งกับพ่อเร็ว เร็ว นั่งลงเร็ว นั่งลงเลย ว่าไง พี่ลุงนำ เอาหน้าลงจากลิงเอาครับ โอ้ยปลา ปลาน้องดวง <laughs> หงน้องพี่รุ่ง วันนี้ดูเรียบร้อยกันจังผิดปกติเลยค่ะ ราคาแม่พรทิพย์สวัสดีคุณแม่มณีค่ะ อ้าวใครไปแล้ว แม่แก้วไปแล้วเด็กๆ ไปลูก แม่แก้วไปแล้วไปแล้วค่ะแม่แม่ ป้าแก้วไปเล่นน้ำคนเดียวแล้ว <laughs> เด็กๆเดิน เดินกันเองแล้วค่ะแม่แม่ <laughs> โดยไม่มีแม่แม่ตามคุมละ ดูค่ะแม่แม่ นำหน้าด้วยน้องดาวพระศุกร์แล้วค่ะ พอล้วนมาดูหน่อยนี่ โอ้ โอ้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  สวัสดีคุณป้าจรวยพรค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่แม่พรทิพย์แม่จอย สวัสดีแม่แม่นะคะ อาบังนี่ชื่อนุ่ม อืม
เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีแม่ปราณีนะครับผม เอ๊ะ เอว เกล สวัสดีคุณแม่พรทิพย์นะครับผมสวัสดี คุณป้าเจริญพรนะครับ ขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะครับผม เพราะว่าอ่านคอมเมนต์ไม่เห็นนะครับผม เจอกันใหม่ในไลฟ์ หน้านะครับผม สวัสดีครับ